ครับผมสำหรับวันนี้ผมจะไปรีวิวรถแบรนด์ของ Komatsu PC10 นะครับรุ่น 7 จะมี 7 ธรรมดา 7E แล้วก็ 7E แบบมีตู้นะครับผมจะมีอยู่3คันนะครับผม 3 รุ่นสวัสดีครับผมบริษัท CNPTractor จำกัดครับผมเราคือเบอร์หนึ่งแห่งรถขุดแบคโฮเล็กนะครับแบคโฮเล็กครบจบที่เรานะครับผมครับผมก่อนอื่นวันนี้เรามาขอบคุณลูกค้าจากชุมพรก่อนนะครับผมสำหรับ IHI 9UX นะครับผมสำหรับคันนี้ครับขอขอบคุณลูกค้าชุมพรนะครับที่ไว้ใจเรานะครับผมและขออภัยที่ว่า โดนตัดหน้าไปซะก่อนนะครับ เครื่องตบดินหมดพอดีนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ติดตามไปเรื่อยๆครับผมจะเอามาให้เรื่อยๆนะครับสำหรับเครื่องตบดินนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้ผมจะไปรีวิวรถแบรนด์ของ Komatsu PC10 นะครับรุ่น 7 จะมี 7 ธรรมดา 7E แล้วก็ 7E แบบมีตู้นะครับผมจะมีอยู่3คันนะครับผม 3 รุ่น ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คันที่ 1 กันเลยนะครับ ครับผมสำหรับคันที่ 1 นะครับจะเป็นKomatsu PC 10-7E แบบมีตู้นะครับผมก็คันนี้นะครับจะเป็น control น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็มีเต่ากระต่ายให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะแท็กจะเป็นแท็กยางนะครับผมมีไม้วิดันสวยๆเลย เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันนะครับ ครับผมเครื่องก็จะเป็นเครื่องของ Komatsu 3สูบนะครับผมปั๊มจะเป็นปั๊มเฟือง4ตอนเลยนะครับ ประมาณ4ตอนครับใช่ ครับผมสำหรับคันนี้นะครับ ทางบริษัท CNPTractor เรานะครับ ได้ทำการติดฟิล์มให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบูชสลักเสริมแน่นนู่นนี่นั่นนะครับผมเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนกรองอากาศนู่นนี่นั่นต่างๆนะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 268,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสภาพสวยๆเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวต่อมาคันที่ 2 กันนะครับผมเป็นKomatsu PC 10-7E แบบไม่มีตู้นะครับ แต่ control จะเป็น control น้ำมันแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม แล้วก็จะมี เต่ากระต่ายให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใบมีดดัน แล้วก็แท็กสวยๆเลยนะครับ บุ้งกีสวยๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้ก็เครื่องสวยๆเลยนะครับผมปั๊มก็4ตอนนะครับผม สวยๆเลย เครื่องก็แห้งๆเลยนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้นะครับทางบริษัทเราก็ทำการเก็บระบบเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับ สำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 255,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ครับผมและสำหรับทางร้านนะครับจะมีชุดประแจให้1ชุดด้วยนะครับผมก็คือทุกคันเลยชุดประแจ1ชุดนะครับ แล้วก็ ตัว อัดจระบีอีก1ตัวนะครับผม อันนี้ให้กับสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยครับ FC ทุกคนเลยนะครับผม ต่อมา คันที่3นะเป็นรถขุดแบรนด์ของ Komatsu นะครับผม PC 10-7 อันนี้จะเป็นตัว-7ธรรมดาแต่ control จะเป็น control ลูกหมากอยู่นะครับผม แล้วก็แท็กยางสวยๆเลยนะครับ เหมือนใหม่เลยนะครับผมแล้วก็มีใบมีดดันนะครับผมมุ้งกีก็ มุ้งกีสวยๆเลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องสีเหลืองอยู่นะครับผมปั๊มจะเป็นปั๊ม3ตอนนะครับผม ไฮดรอลิก3ตอนนะครับ เครื่องแห้งๆปั๊มแห้งๆเลยนะครับ และสำหรับคันนี้นะครับผม ทางบริษัท CNPTractor เราได้ทำการเก็บระบบเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟสปอตไลท์เปลี่ยนเบาะหรือถ่ายของเหลวนู่นนี่นั่นนะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 235,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สภาพเดิมๆสวยๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหารถขุดเล็กสภาพดีเก่าญี่ปุ่นนะครับสามารถมาดูรถได้ที่บริษัท CNPTractor เรานะครับผมทางบริษัทเรามีรถจำนวน100กว่าคันเลยทีเดียวนะครับสำหรับรถขุดเล็กนะครับผม ขุดเล็กขุดกลางขุดใหญ่เรามีทุกไซส์เลยนะครับผม นี่ครับผม